ทีมราชสีห์อำเภอปากช่องนะครับก็ได้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมด้วยการถล่มเอาชนะทีมราชสีห์อำเภอเมืองนครราชสีมาไปได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามกีฬาค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาได้มีพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันพร้อมด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตน์นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายเทวัญลิปตพัลลภที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นายศักดิ์ชัยชาติพุทธา นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัด ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง สามสิบสอง อำเภอ เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมา จัดขึ้นเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเพื่อเชื่อมความสามัคคีระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง สามสิบสอง อำเภอ ซึ่งเริ่มดำเนินการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สอง สาย รวม แปด สาย สายละ สี่ อำเภอ รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง อำเภอครับ โดยการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมราชสีห์อำเภอเมืองนครราชสีมาที่อยู่ในเสื้อสีขาว ลงสนามพบกับทีมราชสีห์อำเภอปากช่องที่มาในเสื้อสีแดง ซึ่งทั้งสองทีมนั้นต่างก็ส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม เพื่อหวังคว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ โดยผลการแข่งขันเป็นทางด้านทีมราชสีห์อำเภอปากช่องที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือกว่านะครับ เป็นฝ่ายถล่มเอาชนะทีมราชสีห์อำเภอเมืองนครราชสีมาไปได้นะครับ ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับถ้วยรางวัลของนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาไปครองได้สำเร็จครับ